ไปเถอะไปเฮา
สวัสดีค่ะ
พูดอ่ะ มาอีกแล้ว สวัสดีค่ะพะนะ
<laughs>
มันสิได้ตากว่าล่ะมันสิยุกข้างมา
อิสานฮักแพง
ไข่ค่ะ
เฮ็ดเนี่ยแดดเดียวจ้าเฮ็ดเนี่ยแดดเดียว เฮ็ดหมักแล้วสนใจสั่งได้นี่เสียไปตากจ้าเอาไปทอดลองเบิ่งแล้วแซ่บอยู่นัว
สนใจสั่งได้
ผู้ใดสนใจติดต่อแม่ปีเด้อจ้า
ว่า นี่ไม่ตี ที่หนึ่งเลย
ยกโปเตะ
ยกโป้
อ้าวเดี๋ยว ว่าจังไดน้อตั้งเนี่ยแผนกซิมเป็นยังไงแผนกซิ
ผู้หลักแผนกผลิต
แซ่บอยู่ค่ะ
ม
แซ่บอยู่นัวอยู่
แผนกซิมทอดมาซิมแล้ว
ผ่านอยู่จ้าผ่านอยู่เดี๋ยวนี้พวกแหกเนื้อจ้ามาเด้อ
เอาให้มีเมียกใครมีเมียกเนี่ย ใครมีเมียกตอน
กัน
อันนี้
กินเนี่ย
สนใจก็ติดต่อได้จ้าแม่ปีจ้า
นี่
โลเท่าไรเท่า 500
โลละ 500ค่ะ
แห้งแล้ว
แห้งแล้ว
สนใจโพสต์มาเลยค่
สนใจ
จ้ะ
ะ
เอา
สนใจติดต่อแม่ปีได้
นี่อีพวงนี่
เห็นบ่
เลยค่ะ
พี่เอานี่ออกไอ้ท้ายตอนย่ายยำเนี่ย
เห็นบ่
นี่
แซ่บหลาย
ยากำลังยำอยู่
อีพวงมันเด็ดจังสิ แซ่บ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 
แซ่บบ่ยา เอ
เออ้
ยยกเปิดเลยยาข่อย
แซ่บ
บ่แซ่บให้แซ่บค่ะ
ยาข่อยยกเปิด
เรื่องสมเรื่องจางโอ้
ไม่ยัง
เฮ้ยก็ต้มแดก
อันนี้เด้อจ้าเด้อ
บ่แล้วบ่ไปว่าดอกมันบ่แซ่บ
เออ
ตามสูตร
ว่าที่เว้ากัน
แม่ปีมีสูตรแล้วเพราะว่าแม่ปีได้สูตรมา
โต บ่พูดมาเว้าดอก เด้อมองเอาทิม
นี่เรา
กัดเบิ่งคำหนึ่งสม
มีสูตร
กล้วย
เลย
เด้อจ้าเด้อ
เนาะ อืม
ผู้ใดสนใจ
จ้ากัดเบิ่งสม
จางซีรีแม่ข่อยที่มึงโอ้ตายไป
ติดต่อแม่ปีมาเลย
เอาคอยบอกให้เขาจะใส่เกียร์
เนี่ยแห้ง
สร้างไหน
โลละ
บอกว่าเอาเกียร์ใส่
500จ้า
คำหนึ่งสมเลยนั่ง
แม่ปีส่งให้ผู้ใด
ผ่านดอก
ติดต่อมาแม่ปีจะส่งให้
ยังว่าบอกว่าเอาเกียร์ใส่ได้เถ่าอยู่
แม่ปีสิส่งบ่ว่าไกลว่าไกลแม่ปีสิส่งเด้อจ้าเด้อ
กำกับเพื่อนเองเขากำมือหน้าก็ถึงเขากำว่านี้
อันนี้ก็บ่ทันหมดเดี๋ยว ผู้เฮ็ดอันแนวต่างให้ก็เฮ็ดอยู่จ้า
กูล่ะมึงดูกู ล่ะ เห็นไหม นี่หมูล้วนๆบ่มีบ่ใส่สารกันบูด กูล่ะ
จ้าบ่มีสารกันบูดบ่มีเนี่ย
เออ
อันนี้ก็กระเทียมกำลังปอกกระเทียมค่ะ
บางเฮ็ดก็สะอาดสะอาดบ่มี
ว่าโดนเนาะ
เฮาบ่ได้ใส่รสดี
บ่ได้ใส่สารกันบูดจักแนวจักแนวดอก
บ่ได้ใส่สารกันบูดใส่เกลือ
บางตะวันนะวัน
ใส่
กระเทียม
กระเทียมใส่ผงชูรส
ไม่มีสารกันบูด
ใส่น้ำตาล แล้วก็
ไปบอกสูตรเขาไหมล่ะ
ความมันอยู่เรื่องจะหาเมื่อเนี่ย
มา
ก็นี่ล่ะแต่ว่ามันตามสูตร แต่ว่าเครื่อง หอม ผู้ใดสนใจติดต่อแม่ปีเด้อจ้าเด้อ
ไม่มีสารกันบูดปะนะ
แม่ปีบ้านแพ งแม่ปีพ่อโต้งเด้อจ้าเด้อ บ้านนี้ เดี๋ยว
แล้วสิเอาไปตากได้ป่ะเนี่ย
บ้านนี้จะเอาไปตากแดดจ้า
จะเตะตังเด้อ
คันเตะตั้งนี่ก็ลุกขึ้นแล้วเฮา
<laughs>
<laughs> ลุกขึ้นเลยแล้ว พู้น หาแนวก่ายหม่องน้ำเปียง นี่เอาขึ้นนี่ เอาขึ้นนี่ก่อน เดี๋ยว จัดแจงหม่องตากก่อน เดี๋ยว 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 เอาแนวก่ายมาอีกก่อน
เจ้าเอาขึ้นนั้นก่อนน่ะ
เดี๋ยวแม่เอาวางหั่นก่อน
อุ๊ย ตาย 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 นั่น
นั่น เหยียบเด้ เหยียบเด้
ฮะ
เอามา เอาไม้ อันนี้
บ่ เอาก่าย ก่ายขึ้นไหม ก่ายสักขาง ขางเฮียนไหม
เดี๋ยวเด้อจ้าเด้อ แป๊บนึง
อะ เจ้าเบิ่งข่อยสิเอาก่ายก่อน ให้เจ้าถอยไป บ่ว่าจะเป็นคนเตี้ย ฮะ
อ่ะ เอามาบัดนี้ เออ ไป โอเค เอายับไปอีก เอายับไปพุ่นอีก โอ้ หม่องตาก เดี๋ยวแดดกลับมาถึง โอเค โอเค พุ่นนะ พี่น้อง โอเค ได้แล้ว
เห็นบ่
ดึงมาอีกได้ปะ
พอแล้ว ทำนั่นเขามา นั่น
เดี๋ยว พ่อโต้งกำลังเฮ็ด พ่อโต้งกำลังเฮ็ดที่ตากให้อยู่จ้า สิเฮ็ดฮ้านแบบปลอดภัย ได้อยากได้อยากกินก็ติดต่อแม่ปีเด้อจ้าเด้อ อ่ะ แม่ปีก็สิขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ล่ะค่ะ เฮ็ดให้เบิ่งแล้ว ก็สนใจก็โทรหาแม่ปีได้ เบอร์โทรก็ 090 907 0612 จ้า แม่ปีจ้า สวัสดีค่ะ